แบบเข้มข้นเลยแม่
เดี๋ยวถ้ามันไม่มีเสียงอ่ะ ก็
มีมีเสียงไหม
อย่างวันก่อนอ่ะมันมันมันแหง ไม่เออ
เออใช่มันเฮง
ถ้าไม่มีเสียงก็เลยเมื่อกี้ข้าง
ฉันว่าฉันต้องเลื่อนประชุมออกไปก่อน
ที่จะตอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกปัดสวัสดีค่ะ พิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาเลยจ้า
คือแล้ว ก็คือช่วงแรกๆอ่ะเห็นแค่เราสองคนไม่ได้ฟังละเอียดไงก็เลยพิมพ์หนึ่งพิมพ์อะไรไปไม่ไม่หมายถึงตัวเราเองเออเออตัวเรา
แป๊บหนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษใช้ทำงานอ่า
แต่ถ้าแบบหายใจ
แบบมันจะมีประโยคหลายอย่างที่ปกติอะเราจะพูดแบบว่า
อะไรเฉยๆมันจะช่วย ข้าง
แล้วมันดู basic
อ่าเท่านั้นเลย
แต่ว่าวันนี้วิกจะเปลี่ยนให้ดู professional แล้วก็เป็นหลาย
เออคือถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มี
ๆเทคนิคที่ไม่มีสอนในหนังสือนะคะคำแรกเนี่ยคุณนฤมลกับคุณพิมรดาพิมพ์ขึ้นมาแล้วว่า
ถ้าเราบอก
call off ใช่หรือไม่อะใครพร้อมแล้วพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาเลยจ้ะ
ทีนี้พอเราจำนวนเยอะ มันจะดูดคนดูให้เราเยอะ
ใครพร้อมแล้วพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะบัด now อ่า
ก็ไม่ต้องทำ
รอก่อนว่าทุกคนได้ยินเสียงชัด เมื่อกี้พอดีเป็นเวอร์ชั่นแบบลูกค้ามารีวิวให้ อันนี้เราจะมาสอนต่อนะคะ เดี๋ยวปันยกยก iPad ขึ้นให้พี่นิดนึง ฉันคิดว่าฉันจะต้องเลื่อนประชุมออกไปก่อน เออคำว่าเลื่อนคือคำว่าอะไรดี I think we have to do the meeting until next week คำว่าเลื่อนข้อ A call off ข้อ B slow down ข้อ C put back ข้อไหนที่แปลว่าเลื่อนคะอ่า เอาข้ออะไรดี ข้อไหนที่แปลว่าเลื่อน อ่า เลื่อนแบบ เลื่อน อ่า มีหลายคนเลยพิมพ์ว่า call off คุณพิมรดาบอกว่า call off ใช่หรือเปล่านะอุ้ยมีแต่คนตอบว่า call off ทำไมวิกถึงออกเสียงว่า call off จริง ๆ แล้วมันคือหลายคนอาจจะออกเสียงว่า call off แต่จริงๆอ่ะมันคือการลิงก์เสียงระหว่าง call off call off alright are you ready เริ่มแล้วนะคำว่าเลื่อนไม่ใช่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกแปลว่ายกเลิกค่ะ อ้าว โอ เอ็ม จี กันก่อนเลยค่ะ พิมพ์ขึ้นมาได้เลยว่า call off แปลว่า ยกเลิกจ้ะ แปลว่ายกเลิกไม่ใช่เลื่อน เลื่อนคือมีวันนัดใหม่ขึ้นมาให้ ว่าเราจะเออเรียนกันเออไม่ใช่ เราจะประชุมกันใหม่อีกทีเมื่อไหร่ อันนี้เขาเรียกว่าเลื่อนนะ call off แปลว่ายกเลิกนะคะอ่ะเดี๋ยววิกเปลี่ยนสีให้ดีกว่า มันจะได้ดูชัดๆขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็น slow down แปลว่าไม่ใช่ละ เช่น can you slow down can you speak slower อันนี้คือการพูดให้ช้าลง แต่ถ้าเราบอกว่า put back เนี่ยคือใช่เลย พิมพ์ขึ้นมาได้เลยว่า put back แปลว่าปันขยาย iPad ให้พี่อีกนิดนึง put back แปลว่าเลื่อนค่ะ นิดเดียวเลื่อนอ่า put back แปลว่าเลื่อน แปลว่าเลื่อน โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคน พอดีเมื่อกี้เราทำเฟรมอีกแบบหนึ่งมันก็เลยจะแบบว่าพยายามให้ทุกคนเห็นชัดที่สุด อ่า Put back แปลว่าเลื่อน พิมพ์ขึ้นมาได้เลยว่า put back แปลว่าเลื่อน โอเค ทีนี้ไปต่อนะคะ ไปต่อ I think we have to put back the meeting until next week. ฉันคิดว่าพวกเราจะต้องเลื่อน แทนที่เราจะบอกว่า move move the meeting ไป next week เปลี่ยนใหม่เป็น put back เพราะฉะนั้นพิมพ์ขึ้นมาได้เลยว่า put back แปลว่าเลื่อนค่ะ บอกพี่ปอมว่า TikTok จมนะ บอกไว้ก่อน ว่าตอนนี้แบบน้องแบบ รอดูไปสักพักอะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่ต้องขึ้นใหม่ โอเค ฉันโทรหาลูกค้าไม่ติด อ่า I can't อะไรดี ข้อ A I can't เอาใหม่ เอานี้ออก I can't อะไรดี I can't manage พิมพ์ A I can't make to get through หรือ I can't move to get through คืออะไรดีเวลาที่เราโทรหาลูกค้าไม่ติด เราจะใช้อะไรดี อ่า เราจะใช้อะไรดี สงสัยจะต้อง ติ๊ก บอกรอดูสักประมาณ ห้าสิบสาม ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต้องขึ้นใหม่เลย แบบมันดูแบบแปลกๆ อ่า อะไรนะ I can't make to get through อุ๊ย can't make แปลว่าสร้าง ไม่น่าใช่ อ่า ไม่น่าใช่ I can't make ไม่ได้ I can't make จะแปลว่าอะไรทุกคน เช่น เวลาที่เราไปตามนัดไม่ได้แล้ว เราจะพูดว่าอะไร I can't make it แปลว่า ไม่ได้แปลว่าฉันสร้างขึ้นมาไม่ได้ แต่ I can't make it แปลว่า ฉันไปตามนัดไม่ได้ เนี่ยเลขไม่ขึ้นเลย ค้างดิ่งเลย ค้างแบบเหมือนแบบ
แต่ก่อนหน้าเดี๋ยวก่อนขึ้นมาร้อยหนึ่งนะคะ
มันประหลาดแล้วไง มันต้องขึ้นใหม่ มันต้อง มันผิดปกติ ต้องบอกพี่ปอมว่ามันเป็นอย่างนี้ มันไม่ขึ้นเลย ต้องขึ้นใหม่ อ่า
ปิดเลยไหมคะ
ลองดูสัก ห้าสิบสาม ถ้ายังเป็นอย่างนี้แปลว่าต้องขึ้นใหม่ อ่า I can't อะไรนะ I can't manage เพราะว่าถ้าเราบอกว่า I can't make it แปลว่าใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ดู professional ด้วยเวลาใช้ในที่ทำงาน ถ้าเราใช้บอกว่า I can't go I can't come ฉันไปไม่ได้ ก็จะดูไม่ professional เท่ากับ I can't make it ฉันไปไม่ได้แล้วว่าใช้ได้นะ แต่ถ้าเราบอกว่า อุ๊ย โทรหาลูกค้าไม่ติดกับเจ้านาย เราบอกว่า I can't call I can't call มันแปลกๆ มันจะแปลว่าอะไรรู้ป่ะ ฉันไม่สามารถโทรได้ ตอนนี้ฉันติดธุระอยู่ นิ้งมีคอนเทนต์ ฉันโทรหาลูกค้าไม่ติดห้ามพูดว่า I can't call อ่า ฉันโทรหาลูกค้าไม่ติดห้ามพูดว่า I can't call เพราะว่ามันจะแปลอีกความหมายหนึ่งคือ หรือหรือจะปล่อยไว้ก็ได้นะยี่สิบเก้าแล้ว มันเลยแล้วไง โอเค I can't call เพราะว่าตอนนี้เนี่ย I'm in the meeting มันจะแปลแบบหนึ่ง แต่มันจะไม่ได้แปลว่าฉันโทรหาไม่ติด โทรหาไม่ติดคือ I can't manage to get through คำว่า manage แปลว่าอะไรคะ ทุกคนลองเดา ฉันจัดการไม่ได้ เออ ก็คือว่าในที่ทำงานมันจะทำให้ดู professional มากขึ้น คือฉันไม่สามารถทำจุดๆๆได้ I can't manage to get through. Get through แปลว่าอะไร โทรหา โทรไม่ติดนั่นเองนะคะ get through แปลว่าโทรให้ติด โทรให้แบบสายติด ทีนี้ไปต่อ วิกอะพูดคำนี้บ่อยมากกับฝรั่ง เช่น มีฝรั่งเป็นเป็นทีมงาน วิกจะถามว่า เช่นวิกให้งานไปแล้วให้deadline ไป ใครเคยโดนคำถามนี้บ้าง Can you manage it? แปลว่าอะไร พิมพ์ขึ้นมาเร็วแม่ ขอถามหน่อย Can you manage it? คำนี้เนี่ย ถ้าเราโดนถามฝรั่งถามว่าอะไร เช่นวิกถามบ่อยมากเลยกับกับลูกน้องที่เป็นฝรั่งถามว่า สมมติว่า oh um so I have this project and can you manage it? Can you manage to finish it by Monday morning? คุณสามารถที่จะจัดการให้ คุณสามารถทำได้ไหมใช่ แทนที่เราจะพูดว่า can you do it มันเหมือนทำไมเราถึงไม่พูดว่า can you do it รู้ปะใครที่อยากรู้ให้พิมพ์ว่าอยาก อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเทคนิคแล้วที่มันเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์ ในเชิงที่ทำงานที่ไม่มีใครบอกเรามาก่อน ถ้าเราบอกว่าถ้าวิกเป็นเจ้านายเราวิกพูดว่า can you do it มันเหมือนเป็นการตัดสินเขาไปแล้ว judge เขาไปแล้วว่าเขาอาจจะทำไม่ได้ แต่ในที่ทำงานเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นคำที่มันเป็นเชิง positive แล้วมีความหมายที่ดิ้นได้นิดนึงคือ can you manage it แปลว่าคุณพอที่จะบริหารกับงานอย่างอื่นได้ไหมคะ แต่ไม่ได้บอกว่าเขาทำงานนั้นไม่ได้ค่ะ เลิศให้พิมพ์ว่าเลิศให้หน่อยแบบว่าอุ้ยดีมากเลยแม่ อันนี้ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนให้พิมพ์ว่าดีให้หน่อย ใครมาครั้งแรกนะคะ ไปชวนเพื่อนมาเรียนได้เลยเพราะบอกได้เลยว่า ถ้าวันนี้ไลฟ์แชร์ไม่เกิน ห้าสิบ ในฟูดเบกแม่จะลบไลฟ์ค่ะ ใครแชร์แล้วให้พิมพ์ว่า already ให้หน่อยอ่าใครแชร์แล้วให้พิมพ์ว่า already ให้หน่อยค่ะ โอเค ได้ค่ะ สมมติว่าวิกเป็นเจ้านายแล้ววิกถามว่า can you manage it สังเกตนะ ขอย้อนกลับไปนิดนึง ฝรั่งจะไม่พูดว่า can you manage it เพราะว่าตัว I เนี่ยมันเป็นหนึ่งในสระ มันจะไปลิงก์กัน manage manage it ตัว G จะไปลิงก์กับตัว I มันก็เลยกลายเป็น manage it manage it คือเวลาพูดภาษาอังกฤษมีหลายคนชอบถามว่าทำยังไงให้พูดชัด แม่จะต้องหน้าตาน่าเกลียดนิดนึงอะ manage it เห็นไหมปากเปิกอะไรมันจะไปหมดเลยนะ ต้องยอมนิดนึงในช่วงแรก แต่คนไทยอะตอนแรก ๆ ที่ออกเสียงไม่ชัด เพราะว่าฉันเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ไม่กล้าหน้าตาน่าเกลียด can you manage it แบบคนไทยจะพูดแบบว่าปากไม่กว้าง อ่า already เลิศมากให้ครบ ห้าสิบ นะ ได้ค่ะ เราจะใช้ข้อไหน เอ้ย ข้อนี้ดีอีกแล้วว่า ข้อนี้ดีอีกแล้วว่า สมมุติเจ้านายถามว่า can you manage it ข้อ A yes I will try ข้อ B yes I think I could ข้อ C yes I can เอาอะไรดีเออ ถ้าไลฟ์ไม่ครบ แชร์ไม่ครบ ห้าสิบ แม่จะลบไลฟ์ แต่ถ้าลบไลฟ์ปุ๊บ เสียดายเลยนะ อุ้ยของฟรีแบบนี้ไม่มีสอนที่ไหนเนี่ย แม่ As much as possible ไม่ได้ลูกไม่ได้ As soon as possible อันนั้นมันเป็นวลีที่แปลว่าทันทีทันใดยกตัวอย่างเช่น Can you send me the email as soon as possible? ไม่ใช่ as much as possible นะคะ As soon as possible. Yes, I can ถูกต้องข้อ C ค่ะ แต่ถ้าเราบอกว่า yes, I will try มีปัญหาแหละ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มีใครรู้บ้างว่า I will try มีปัญหาตรงไหน ไม่รู้พิมพ์ว่าไม่รู้ I will try มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ามันเหมือนกับเธอ สมมติว่าเจ้านายถามว่า can you manage it? แล้วเธอบอกว่า I will try แปลว่าเธอไม่ได้บอกเขาว่าเธอทำได้ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกัน มันมีความไม่แน่นอน แล้วก็จะรู้สึกเหมือนแบบ มันไม่ดีอ่ะแม่ มันเหมือนคนไม่มั่นใจ แล้วก็เหมือนกับไร้มารยาทด้วยนะนิดนึง เหมือนแบบ เธอเข้าใจป่ะ feel แบบว่า เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันค่ะ แบบนี้มันไม่มีการ promise ว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะ deliver งานให้ ไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ได้น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ใช่แสดงว่าไม่มั่นใจแล้วก็ไม่มีการ promise promise คือการสัญญาว่าจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่ เวลาที่เราทำงานในโลก global หรือทำงานในบริษัทฝรั่งเนี่ย อยากจะดู professional คือการที่บอกเลยว่าเสร็จเมื่อไหร่ตอนไหนและจะเสร็จ อ่า แบบมันไม่ใช่แบบว่า เดี๋ยวจะลองทำให้แล้วกันนะ ดูไม่ดีเลย แต่ถ้าบอกว่า I think I could มีปัญหาตรงไหนไหนลองเดา I think I could มีปัญหาเหมือนกัน เพราะคำว่า could คืออะไร เฮ้ย เราเรียนมามันสุภาพที่สุด แต่ could อ่ะมันคืออดีตของ can และมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ um I think I could มีความจินตนาการ มีความไม่แน่นอน งั้นถ้าเราบอกว่า I think I could ต่อไปเวลาที่เราเรียน I could เนี่ย อย่าคิดว่า I could อย่าอย่าจำแบบนี้นะ could มีความสุภาพแน่นอน งั้นฉันใช้ could ต้องเรียนต่อด้วยว่า could เนี่ยมันมีความหมายอย่างอื่นด้วยไหม เช่น ในกรณีนี้มันจะแปลได้ว่า I think I could คือไม่มั่นใจอาจจะทำได้มั้ง คล้ายๆกับข้อแรกเลย วายแต่แล้วใครแชร์แล้วพิมพ์ already ขึ้นมาเลยวายตายแล้วความรู้ใหม่อีกแล้วคำศัพท์ง่ายๆ แต่ความหมายผิดเฉยคำศัพท์ง่ายๆ ใช้ผิดกลายเป็นคนดูไม่ดีเฉยคำศัพท์ง่ายๆ กลายเป็นคนดูแบบ ดูไม่ไม่ไม่เก่ง ดูไม่มั่นใจในการทำงานไปเฉยเลยอ่าเห็นไหมฉันไม่เข้าใจตัวเลขพวกนี้เลยคำว่าฉันไม่เข้าใจคือคำว่าอะไร ตัวเลขพวกนี้เช่น these figures ไม่เข้าใจเลยขอคำว่าฉันไม่เข้าใจหน่อย ฉันไม่เข้าใจ คือคำว่าอะไร อ่า ฉันไม่เข้าใจเลย คือคำว่าอะไร I don't เหรอวิเอาแบบ basic มาเลยก็ได้อ่ะแม่ อ่ะ เริ่มต้นที่ basic เลยแล้วกัน เธอลองดูว่าไลฟ์เมื่อกี้กี่นาที แล้วขาดอีกเท่าไหร่ แล้วไปจบที่กี่นาที นะ ลองดู พี่ไม่มั่นใจชั่วโมง something เมื่อกี้ I don't understand these figures เราจะเออ I D K ก็ได้นะ I D K ใครโอ๊ยตายละ คุยกันเองละ I don't understand these figures เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรดี ให้ดูโปรขึ้น อ่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว M ไหนลองเดามาสิ I can't M ตืดตืดแล้วก็ตัว S ตืดตืด of these figure ตัว M คืออะไร เออ ใครได้คำนี้แปลว่า professional มาก แต่ถ้าไม่ได้คือแม่ typical มาก ๆ คือปกติไม่ต้องกลัวว่าแบบ ฉันดูไม่เก่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ มีหลายคนที่ไม่รู้คำนี้นะคะ คือคำว่าอะไรอะ went off my head ไม่ได้อ่า went off my head went over my head จะแปลว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่ามักจะไม่ได้ใช้ในเชิงการทำงาน ใช้ได้แต่มีอีกคำหนึ่งที่ดู professional แน่นอน คือตัว M และตัว S ใครคิดไม่ออกเลย แปลว่าไม่ได้คำศัพท์คำนี้ พิมพ์ว่า no ขึ้นมาสิ เธอ make sense ไว้ใช่นะ เธอรู้ได้ไงอ่ะคุณฮิเดโกไฮอย่างนี้เลยฮิเดโกไฮออกเสียงถูกไหม I can't make sense ถูกต้อง อ่ะ ทายต่อ make sense แปลว่าอะไร เนี่ยแม่จริง ๆ แล้วอะคำศัพท์ใช้ในที่ทำงานอะมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเราเลยค่ะ อย่าไปคิดว่าหลายคนชอบคิดว่ายากต้อง advance ต้องยาก จริง ๆ เนี่ยมันคือคำศัพท์ที่เรารู้เลยนะ ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน แล้วแค่เราไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงให้ professional มากขึ้น I can't make sense of these figures. Make sense แปลว่าอะไร Memorize ไม่ได้ memorize แปลว่าอะไรจำความจำจะแปลว่าฉันจำไม่ได้ ถ้า make sense แปลว่าอะไร เช่น it doesn't make sense มันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันเลย เอามาใช้เป็นแบบ feel แบบไม่เข้าใจก็คือ feel แบบว่า ฉันไม่เข้าใจว่าเลขตัวนี้มาจากไหนจากไหน อันนี้ match กันยังไงก็คือไม่เป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเอง I can't make sense of these figures แปลว่าไม่เข้าใจมันไม่เป็นเหตุเป็นผล เฮ้ย ข้อนี้ได้ใช้แน่นอน ขอโทษที่ล่าช้า เช่นแบบว่า แจ้งกับลูกลูกค้าเนี่ยช้า เหมือนแบบลูกค้าบอกว่าเออเดี๋ยวแจ้งกลับด้วยนะ แล้วเราแบบว่าใช้เวลานานในการตอบอีเมล ในการตอบกลับในการแจ้งกลับ เราจะใช้ข้อไหนดี Sorry I take very long time. Sorry it's taken ข้อ B เอ้ยข้อ C Sorry I took A B C ไปเลย แชร์เท่าไหร่แล้วนะ แชร์เท่าไหร่แล้ว ใครไม่แชร์เราจะแบบว่าลบไปเลย เออ เราจะแบบลบไลฟ์นี้ไปเลย ยังไงนะ ขอโทษที่ล่าช้าแบบว่าตอบกลับช้า แจ้งกลับช้าอะไรแบบนี้ ใช้อะไรดี It's what อุยตายละ อุ๊ย sorry I take เออไม่ได้ I take อะไรอะเหมือนดูไม่จบประโยคเนาะ Sorry it's taken ถูกต้องถูกต้อง ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องใช้ it's taken แปลได้หลายความหมายเลยนะ จบไลฟ์ลบคลิปใหม่เพื่อดูย้อนหลัง อุ๊ย ถ้าแชร์ไม่ครบ ห้าสิบ ในฟูดเบรกลบค่ะ ใครแชร์แล้วให้พิมพ์ว่า already เดี๋ยวเราดูว่ายอดแชร์เท่าไหร่ เออ ตอนนี้ยอดแชร์เท่าไหร่ ลองดูลองดูนะคะ it's taken มีหลายความหมายมาก ยกตัวอย่างเช่น ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ สมมุติว่าวิกถามว่ามีคนถามวิกว่า แม่คะ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้มีคนจองแล้วเราใช้ว่าอะไรได้บ้างคะ เราสามารถพูดได้ว่าอะไร It's taken. Sorry, it's taken. It's taken ย่อมาจากอะไร มีใครงงให้พิมพ์ว่างง It is taken เป็นการใช้ passive voice คือการโดนถูกกระทำ อันนี้มันโดนเอาไปแล้ว มันโดนใช้ไปแล้ว มีคนจองไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น subject ตามด้วย is am are passive voice เป็น present แล้วตามด้วย verb ช่อง สาม verb ช่อง สาม ของ take คือ take อ่ะ verb ช่อง หนึ่ง took แล้วก็ taken verb หนึ่ง take verb สอง took verb สาม taken It is taken ใช้ได้กับมีคนจองไปแล้ว เก้าอี้มีคนนั่งไปแล้ว หรือเวลาแบบ อุ๊ย are you single อ่า มีคนถามว่าเธอโสดหรือเปล่า แล้วเราบอกว่าอะไร I'm taken เปลี่ยนจาก it's เป็นเราก็คือ I am taken แปลว่าเธอโสดไหมอ่ะเดี๋ยวรอทายก่อน I am taken แปลว่าอะไรคะ อุ้ยใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาเธอเรียนเนี่ย เธออย่าเรียนแค่ว่า อ๋อ it's taken ใช้กับแค่กรณีนี้ ให้เรียนไปเลยว่ามันแปลว่าอะไรได้อีก ในกรณีไหนได้บ้าง แปลว่าสถานการณ์เธอจะครอบคลุมมาก กว้าง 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 การที่พูดได้กว้าง ยิ่งกว้างเท่าไหร่ ยิ่งมั่นใจ ยิ่งมีคำศัพท์ในหัวเยอะเท่าไหร่ ยิ่งครอบคลุมสถานการณ์ ยิ่งกล้าพูด Take me out เลยเหรอ คุณพิมรดา Take me out มีเจ้าของแล้วจ้า เออ แบบว่ามีแฟนแล้วยะ It's I'm taken อย่างนี้ถูกต้อง ฉันมีแฟนแล้วยะ ไป อย่างนี้ หรือ อุ๊ย พอดีว่าเวลามันใช้เวลานั้นไม่ได้สนใจแม่สอนเลยดูแม่สวย ว้าย แต่แล้วแต่แล้ว ว้าย ผู้หญิงชมกันอย่างเดียวก็แบบว่า มันจะว้ายแรงไว้ไว้ไว้แรก แต่ถ้าผู้ชายชมจะอ้าอย่างนี้ โอเค ใครลืมลืมถามใครมาครั้งแรกบ้างให้พิมพ์ว่ารอเรือสแลนด้วยชื่อเล่นให้หน่อยไปค่ะ อ่ะ ต่อ หรือ it's taken ใช้ได้เวลาที่เราใช้เวลานานเหมือนกัน อุ้ย sorry it's taken so long แบบสอขอโทษนะคะ ลูกค้าใช้เวลาในการตอบกลับนานค่ะ sorry it's taking it's taken so long to ตอบกลับคือคำว่าอะไร อ่ะ ตอบกลับคือคำว่าอะไร อุ้ยหลายคนใช้คำนี้ผิดนะ ขอ ขอนิดนึง sorry it's taken โทษทีค่ะ ใช้เวลาในการ so long to ตอบกลับ คือคำว่าอะไร อ่า อ่ะ รอให้ทุกคนพิมพ์ sorry it's taken so long to ตอบกลับ to อะไรดีเร็ว อุ้ยขยายไม่ได้ To อะไรนะ คุณฮิเดะเหรอ มีใครมาครั้งแรก คุณแอนอ่ะ คุณ reply เหรอ อ่ะ reply ได้ reply back ได้นะ มีใครมาครั้งแรกพิมพ์เลขหนึ่งแล้วกัน เลขหนึ่ง slash ด้วยชื่อเล่น reply สะกดยังไง อ่า เดี๋ยววิเขียนให้ใหม่ ตอบกลับแล้วกัน อ่า ตอบกลับมีอะไรบ้าง ตอบกลับ reply back ข้อที่หนึ่ง reply back คุณพิมพ์สวัสดีค่ะ คุณเคใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ มีอีกนะ อ่ะให้เลือกระหว่าง คุณน้อย สวัสดีค่ะ answer back หรือว่า get back answer หรือว่า get เอาอะไรดี answer พิมพ์หนึ่ง get พิมพ์สองไปค่ะ feedback ไม่ได้ feedback จะแปลว่าอะไร คล้ายๆกับคำว่า comment คุณวาริ สวัสดีค่ะ คุณแอน สวัสดีค่ะเฮ้ยมีคนชื่อแอนซ้ำกันเหรอ response แปลว่าตอบได้ ได้ คุณหยก สวัสดีค่ะ คุณดา สวัสดีค่ะ To reply ได้ sorry it's taking sorry sorry it's taken so long to get back คำนี้คือดีที่สุด reply back หรือ get back answer back ไม่ได้ answer back จะแปลว่าต่อยกลับ คุณวี สวัสดีค่ะ คือคุณดา สวัสดีค่ะ เพราะว่าคำว่า answer back มันสามารถแปลได้ว่าแบบว่า I will answer back ก็คือเดี๋ยวฉันจะต่อยกลับโต้โต้ตอบกลับอะไรเงี้ย ตีกลับ เธอเข้าใจปะ
ใช้บ่อยมาก
ใช้บ่อยมากเลยเหรอ ไหนใครใช้ answer back บ้างว้ายโอเคเร็วเราเราจะมีเพื่อนกันไงแม่ เราต้องเป็นเพื่อน เอ่อใครใช้ answer back บ้างให้พิมพ์ว่าเลขห้ามาให้หน่อยแบบขำๆฮ่าคือจริงๆวิวก็เคยใช้แหละ ก่อนที่วิกจะแบบว่าไปทำงานอะไรเงี้ย แล้ววิกก็เพิ่งมารู้ที่หลังว่า answer back ใช้ไม่ได้หรอ เพราะว่าคนไทยจะติดแบบแปลแปลตรงไง ตอบกลับคือคือตอบคือ answer ไปเลยอย่างเงี้ย answer question อย่างเงี้ย คุณเนสสวัสดีค่ะ เออ It is taken so long sorry it is taken so long to get back or it sorry it's taken so long to reply back alright so either way you can say both ขอโทษที่ใช้เวลาตอบกลับล่าช้าค่ะ เมื่อกี้เราพิมพ์กันไปแล้ว โอเค ทีนี้เราบอกว่าจดโน้ต อุ้ยคำนี้ใช้บ่อยแล้วใช้ผิดคือความหมายผิดเลย อ่ะ reply back get back ได้เลย คุณเบิ้ลสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ฉันไม่ได้จดโน้ตที่หัวหน้าพูดอ่ะซวยละ โน้ตข้อไหน ตอบผิดใช้ผิดชีวิตเพี้ยนเปลี่ยนเลยนะคะ มันผิดจริงๆแม่ มันมีความหมายที่ลบด้วย จดโน้ตคือโน้ตเติม s พิมพ์ A หรือโน้ตไม่เติม s พิมพ์ B พิมพ์ขึ้นมาเลย เอา A หรือว่าเอา B เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันไม่ได้จดโน้ตวายเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ แม่จดผิด เอ้ยแม่พิมพ์ผิดขึ้นมาคือความหมายผิดนะ คนที่ตอบว่าโน้ตไม่เติม s เอาละเต็มไลฟ์เลยจ้ะ ผิดจ้ะ และมันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ อุ๊ยแรงมากใครตอบข้อ B ให้พิมพ์ว่า Y มาเลยค่ะ take note ที่ไม่เติม s แปลว่า เช่น take note ถ้าสมมติเธอพูดอย่างนี้เนี่ย มันจะแปลว่าเหมือนแบบดูนะ ว่าฉันทำยังไง เหมือนสั่ง watch how it's done หมายความว่าดูนะว่าฉันทำยังไง เหมือนคล้ายๆกับว่าแบบว่าเขาไกลๆว่าแบบเขาทำไม่เป็นอ่ะ เขาทำงานนี้ไม่เป็น take note ไปด้วยนะ ดูนะว่าเนี่ยเขาทำกันยังไง แต่ถ้าจดโน้ตจริงๆเนี่ยเอ้ยเธอตกใจไหมตกใจพิมพ์ โอ เอ็ม จี ขึ้นมาให้หน่อย เอาหรอ มันแปลอย่างนี้ได้ด้วยหรอ จริงๆ จดโน้ตต้องแปลต้องใช้เป็น note s จ้ะ s พิมพ์ขึ้นมาเลย note เติม s ที่แปลว่าจดโน้ตจริงๆ ต้องมี s นะคะ เลยต้องเป็น take ว้ายผิดเยอะมากค่ะ โอเค congrats take notes alright อย่าไปใช้ อุ้ยหลายคนใช้โน้ตอย่างนี้เลยเนาะ ไม่เติม s เนาะ ใช่ไหม ฉันเห็น เธอไม่ต้องกังวลหรอก ฉันเห็น ว่ามีหลายคนมากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นว่าใครผิดก็คือไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอะไรนะคะ เมื่อกี้อะขอ test grammar นิดนึง พอเราเรียนไปแล้วขอ test grammar แบบ basic นิดนึง เมื่อกี้ฉันไม่ได้จดโน้ตที่หัวหน้าพูดเลยอ่าในกรณีที่อ่ะลองฟังนะคะ ใครที่ไม่ได้คำศัพท์เลย หรือไม่ได้ grammar เลยเนี่ย ให้ลองฟังวิกดูว่าแล้วลองเดาใครตอบถูกแปลว่าเข้าใจ วิธีการเรียนแบบนี้ เช่น เมื่อกี้เราอยู่ในห้องกับหัวหน้า แล้วเราไม่ได้จดโน้ตที่หัวหน้าพูดในห้องประชุมเลย เราจะใช้ข้ออะไร I'm not taking notes หรือ I wasn't taking note I'm not taking note พิมพ์ A I wasn't taking note พิมพ์ B เอาอะไรดี เออ เอาอะไรดี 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 เออ คือเวลาที่เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วเนี่ย คนไทยจะมีปัญหาคือว่าพอได้คำศัพท์ไปแล้วใช่ปะ แต่งประโยคไม่ได้ คำถามคือมันก็ติดกับ grammar นิดนึงอ่ะ มันต้องได้ grammar นิดนึง มีโครงสร้างประโยค เหมือนที่เมื่อกี้คุณเฟื่องฟ้าเขาบอกที่เป็นรีวิวคอร์สวิกอะที่ลูกค้ามารีวิวให้หน้าไลฟ์เขาบอกว่าถ้าไม่ได้โครงสร้างก็ไม่มั่นใจในการพูดใช่ไหม I wasn't ถูกต้อง เพราะว่าอะไร เออ เพราะว่าเมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้ในอดีต เราต้องการจะบอกว่า progress มีการ ongoing คือเราไม่ได้ ongoing เราไม่ได้ทำคือจดโน้ต เมื่อกี้เป็นอดีตไปแล้วเลยต้องใช้เป็น past continuous wasn't taking เข้าใจพิมพ์ว่าอ่ะหนึ่งมันผ่านมาแล้ว แต่หลายคนจะมีคำถามว่าแล้วทำไมไม่ใช่ past sim ที่เป็นแบบว่า took งงไหมงงให้พิมพ์ว่างงอ่ะเดี๋ยวเราจะได้อธิบายต่อเลย คือวิกอาจจะไม่ได้เป็นแนวสไตล์สอนแบบจำนะทุกคน แบบอุ๊ยอันนี้ต้องจำว่า tense นี้ใช้แบบนี้อย่างนี้ วิกจะเน้นสอนแบบว่าเข้าใจกับสถานการณ์ไปเลย เพราะว่านี่แหละคือเอาพุ่งตรงว่าเป็นการฝึกแบบฝรั่งตัวจริงเลย ฝรั่งเขาพูดได้เพราะอย่างนี้แหละ เพราะมันคือภาษาที่เอาไว้ใช้พูดทำไมเหตุผลที่จะต้องมี grammar ในภาษาอังกฤษ เพราะต้องการให้คนฟังเข้าใจว่าต้องการจะพูดอะไรแค่นั้นเลยนะคะ คือทำไมเราไม่ใช้ I took เพราะว่ามันจบไปแล้ว แล้วมันไม่ได้มีการบอกว่า มีการเกิดอะไรขึ้น เราต้องการจะบอกเพื่อนว่าภาษาไทยคือ เมื่อกี้ฉันไม่ได้จดโน้ต การจดโน้ตจะมี ongoing action คือมีการเกิดขึ้นเห็นปะเห็นภาพไหมเห็นภาพตามวิกไหมจดโน้ต เราต้องการจะบอกคนฟังว่าเมื่อกี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ เราเลยต้องเป็น past continuous tense ถ้าเข้าใจแล้วพิมพ์ว่า I got it ให้หน่อย เข้าใจปะมันเหมือนแบบเราต้องการให้คนฟังเห็นภาพตามเราว่า เมื่อกี้เราไม่ได้อย่างนี้ แต่ถ้าเราบอกว่า I took I didn't take note เขาจะรู้แค่ว่าเธอไม่ได้จดโน้ต แต่คนฟังไม่ได้เห็นภาพว่า ไม่ได้ทำอย่างนี้ แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง นี่คือความต่างระหว่าง past sim กับ past con แค่นั้นเองนะคะ โอเค ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามวิกไว้ได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษ สั่งซื้อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท english natvaravik ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน V N English Anywhere now available on Android and iOS.